คุณกำลังมีความโดดเด่นในเรื่องของการงานมิตรภาพในช่วงนี้คุณจะรู้สึกเป็นความรักได้ง่ายคุณจะรู้สึกรักต่อทุกสรรพสิ่ง ด้วยอิทธิพลของหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดทำให้มีความอ่อนหวานและอ่อนไหวนะคะเดิมที่แบบอ๋อไม่ค่อยสนใจอะไรหรอกภายใต้อิทธิพลนี้ถ้าคุณเห็นนะคะจะไม่ใช่อย่างนั้นคุณจะเห็นดอกไม้อุ้ยสวยจังเห็นน้องหมาน้องแมวเดินผ่านน่ารักอ่ะคุณเป็นความรักได้ง่ายด้วยอิทธิพลของตัวเลขนี้ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้ง่ายซึ่งเป็นข้อดีเพราะว่าพลังงานความรักก็คือพลังงานที่อยู่ในระดับสูงถ้าเราไปแตะพลังงานความรักได้เท่ากับเรามีพลังงานอยู่ในระดับสูงจะดึงดูดได้ดีมากเงินทองของมีค่างานดีๆผู้คนดีๆอยู่ระดับสูงทั้งสิ้นอิทธิพลของตัวเลขนี้ทำให้เรามีพลังงานสูงจะดึงดูดได้ดีมากๆนี่คือข้อดีภายใต้อิทธิพลของหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวเราเนี่ยมีความอ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนไหวง่ายพร้อมกันนั้นก็มีความแข็งแกร่งดูอ่อนหวานอ่อนโยนดูเหมือนจะอ่อนไหวง่ายพร้อมกันนั้นก็มีความแข็งแรงและแข็งแกร่งอะไรบางอย่างปะปนอยู่ด้วยเป็นความอ่อนโยนภายนอกแต่ ในระบบจิตนั้นแข็งแกร่งยิ่งนักตัวของเราจะมีความเข้าใจชีวิตมากขึ้นจากเดิมที่แบบโอ้น้อยง่ายเสียใจง่ายด้วยอิทธิพลของตัวเลขเนี้ยทำให้เราเข้าใจเข้าใจต่อชีวิตได้มากยิ่งขึ้นเป็นความรักนะคะเรากำลังเป็นความรักได้ง่ายเราก็เลยเข้าใจการใช้ชีวิตได้มากยิ่งขึ้นจากเดิมที่โกรธง่ายไม่เป็นแล้วเพราะเรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยอิทธิพลของตัวเลขนี้ทำให้เราอ่อนหวานอ่อนโยนพลังงานลบๆจึงไม่อยู่กับเราแม้แต่พฤติกรรมเดิมๆที่เป็นพฤติกรรมในแง่ลบของเราก็ไม่อยู่กับเราอยู่กันไม่ได้เพราะพลังงานเราสูงในท่านที่เห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดตัวคุณกำลังมีความโดดเด่นในเรื่องของมิตรภาพในท่านที่ทำค้าขายคุณจะพบเจอลูกค้าที่ดีในท่านที่ทำงานออฟฟิศคุณจะได้เจอผู้คนที่ให้การสนับสนุนจากเดิมที่รู้สึกว่าไม่ค่อยมีใครสนับสนุนเลยในความคิดของฉันในไอเดียของฉันแต่ตอนนี้ไม่ใช่สิ่งใดก็ตามที่คุณเสนอไปนั้นได้รับการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้างเป็นอย่างดีงานใดหรือที่ทำไม่เสร็จแค่เอ่ยปากขอให้คนรอบข้างช่วยเขาก็จะช่วยด้วยความจริงใจด้วยความอยากจะช่วยจริงๆและยินดีสนับสนุนในไอเดียของคุณในความคิดของคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่ดีมากๆเลยอะเพราะว่าการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยเราต้องมีสังคมเราต้องพบเจอกับผู้คนตอนนี้คุณกำลังอยู่ในระดับที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้างซึ่งดีและก็ยอดเยี่ยมมากๆด้วยอิทธิพลของหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดส่งผลต่อพลังงานในตัวเราให้เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่เป็นมิตรกับผู้คนเราเคยพบเจอใครสักคนไหมคะที่เดินผ่านก็รู้สึกว่าเขาคนนั้นเป็นคนจิตใจดีดูเป็นมิตรแล้วเราก็อยากเข้าไปคุยกับเขาคนนั้นนั่นแหละคุณกำลังอยู่ในระดับนี้ระดับที่นั่งอยู่เฉยๆก็มีคนยิ้มให้เพราะเขารู้สึกว่าเราเป็นมิตรช่วงนี้จะเริ่มมีผู้คนเข้ามาหาคุณมากยิ่งขึ้นด้วยพลังงานในตัวที่ดีอย่างเหลือล้นนะคะคนที่พลังงานดีๆก็แน่นอนผู้คนก็อยากเข้าไปคุยด้วยอยากเข้าไป ทำความรู้จักจะมีผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาพูดคุยด้วยในช่วงนี้พลังงานของตัวเลขนี้ทำให้สีหน้าและแววตาของคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในท่านที่มีแววตาเศร้าๆในอดีตไม่มีไม่มีแววตาแบบนั้นอยู่ในตาของคุณอีกต่อไปแล้วในตาจะสดใสมากขึ้นสีหน้าจะดูอิ่มเอมและมีความสุขมากขึ้นแบบที่ไม่ต้องพยายามหรือไม่ต้องแกล้งทำคือแววตาและสีหน้าของคุณเนี่ยจะเปล่งประกายและสีหน้าจะดูอิ่มเอมเราเคยเจอคนที่มีความสุขอย่างล้นเหลือไหมคะสีหน้าของเขาจะอิ่มเอมมากๆนั่นแหละเราเป็นแบบนั้นเลยเป็นพลังงานภายในที่ส่งผลต่อร่างกายผ่านสีหน้าและแววตาพลังงานนี้แหละทำให้ผู้คนอยากเข้ามาคุยด้วยอยากผูกมิตรด้วยอยากเป็นเพื่อนด้วยจะมีบางช่วงในวันนั้นๆคุณจะรู้สึกมีความสุขเป็นความสุขที่รู้สึกสุขขึ้นมาเองไม่รู้สิอยู่ดีๆก็รู้สึกมีความสุขจังเลยคุณจะยิ้มขึ้นมาเองอยากหัวเราะขึ้นมาเองรู้สึกสุขอย่างล้นเหลือเป็นขึ้นมาเองโดยที่ไม่มีสิ่งใดมาทำให้เราเกิดความรู้สึกแบบนี้คุณจะสุขสุขสุขอย่างล้นเหลือจากภายในด้วยอิทธิพลของหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดทำให้รู้สึกดีจากภายในเออล้นออกมาจากภายนอกในบางท่านจะมีความรู้สึกว่าอยากจะยิ้มอยากจะหัวเราะอยากจะปลดปล่อยอารมณ์แห่งความสุขนี้ออกมาถ้าอยู่ในห้วงอารมณ์นี้ครูแนะนำว่าอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกแบบนั้นนะคะไม่ต้องแบบกดข่มเอาไว้ไม่ไม่ฉันต้องไม่ยิ้มตอนฉันต้องไม่หัวเราะเดี๋ยวคนจะมองฉันแปลกไม่เอาเพราะเป็นความสุขเออล้นจากภายในครูแนะนำว่าก็อนุญาตให้ตัวเองได้ยิ้มตัวเองได้หัวเราะแบบไร้เงื่อนไขดูบ้างในโลกมายาอาจจะมองว่าแปลกเพราะว่าการยิ้มการหัวเราะนั้นจะต้องมีที่มาที่ไปเท่ากับการยิ้มการหัวเราะในโลกมายานั้นมีเงื่อนไขจะต้องมีสิ่งนั้นก่อนฉันจึงจะยิ้มจะต้องมีสิ่งนู้นก่อนฉันจึงจะหัวเราะเท่ากับมีเงื่อนไขแต่การยิ้มการหัวเราะในโลกแห่งจิตวิญญาณไม่มีเงื่อนไขเพราะเราเป็นสิ่งนั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกสิ่งนี้จึงเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นถ้าณช่วงหนึ่งของวันนั้นๆรู้สึกมีความสุขจังเลยอ่ะรู้สึกดีจังเลยอ่ะอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกแบบนั้นนะคะไม่ต้องกดข่มความรู้สึกนี่คือพลังงานดีๆที่ทำให้เรายกระดับสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นเชื่อเถอะว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะพลังงานในตัวของเราดีอย่างล้นเหลืองานดีๆผู้คนดีๆเงินทองของมีค่าเป็นพลังงานเบื้องสูงทั้งสิ้น เรากำลังอยู่ในช่วงของการเชื่อมต่อกับพลังงานเหล่านั้นได้จากระบบจิตภายในจากความสุขที่เกิดขึ้นมาเองจากภายในในท่านที่เห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดจักรวาลกำลังกระซิบบอกว่าให้ปล่อยวางอดีตอันปวดร้าวไปได้แล้วเพราะสิ่งนั้นเธอไม่คู่ควรในท่านที่ยังคงจับอดีตอันปวดร้าวอย่างเหนียวแน่นจักรวาลสะกิดบอกแล้วนะคะว่าปล่อยไปสิ่งนั้นจบไปแล้วและเธอก็ไม่คู่ควรความเจ็บปวดในอดีตที่เราจับเอาไว้แน่นนั้นเป็นไปในลักษณะของความเจ็บปวดซ้ำๆเดิมๆเรื่องเดิมๆจากคนเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆเรื่องเดิมๆได้เวลาปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือความสุขเพราะอะไรเพราะในจิตกำลังมีความสุขอย่างล้นเหลือตัวเรากำลังกำความไม่สุขไว้อย่างแน่นมันสวนทางกันมันไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน เราจะต้องอยู่ในสภาวะเปิดรับเพราะฉะนั้นตัวเราจะต้องปรับตรงนี้ด้วยเพื่อให้ตัวเราได้ในสิ่งที่ควรจะได้นั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดพลังงานในตัวกำลังถูกปรับเปลี่ยนขึ้นมาใหม่เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆที่กำลังจะได้รับในอนาคตเราจึงอยู่ดีๆก็รู้สึกดีขึ้นมาเองรู้สึกมีความสุขแบบไร้เงื่อนไขเพราะจักรวาลกำลังปรับพลังงานในตัวอะไรบางอย่างให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเราก็ต้องปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วยนะคะอย่าจับสิ่งนั้นเอาไว้แน่นเลยปล่อยออกไปได้แล้วเพื่อให้จักรวาลปรับพลังงานในตัวของเราได้ง่ายขึ้นไหลลื่นมากยิ่งขึ้นในท่านที่เห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดตอนนี้ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นในช่วงนี้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมโอกาสที่เข้ามาเป็นไปในลักษณะของฝันที่เป็นจริงในอดีตสิ่งใดที่เคยฝันที่เคยเฝ้าคิดถึงกำลังจะกลายเป็นจริงเพราะกำลังจะมีโอกาสโอกาสหนึ่งเข้ามาเพื่อทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นจริงแต่ครูขอวงเล็บไว้นิดนึงนะคะครูกำลังสอนแบบวงกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงรายบุคคลเพราะฉะนั้นโอกาสใดที่เข้ามาขอให้ทุกท่านพินิจวิเคราะห์และพิจารณาต่อโอกาสนั้นๆอย่างถี่ถ้วนก่อนการลงมือทำเสมอโอเคนะคะคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมจักรวาลกำลังอยู่เคียงข้างคุณและช่วยเหลือคุณในทุกทางเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเดิมที่อยู่ตรงเนี้ยไม่อยู่อีกแล้วจะดีขึ้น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 ออร่าในตัวของคุณดีมากพลังงานเป็นไปในลักษณะของความมีเสน่ห์เสน่ห์ล้นเหลือจริงๆคุยงานกับใครก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเป็นไปในลักษณะแบบนี้ในท่านที่ทำงานที่พบเจอกับผู้คนเยอะๆตอนนี้ทุกอย่างราบรื่นงานของคุณราบรื่นมากคุณจะได้พบเจอแต่ผู้คนดีๆที่เข้ามาสนับสนุนงานของคุณให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีในท่านที่คิดว่าฉันเจอความท้าทายความท้าทายนี้ไม่มีทางออกแน่ๆจักรวาลกำลังบอกคุณว่าลูกรักเธอคิดผิดสิ่งที่เธอพบเจอสิ่งที่เธอเรียกว่าความท้าทายมีทางออกและมีทางแก้แล้วฉันกำลังทำให้เธอได้เจอกับทางออกทางแก้นั้นตอนนี้คุณมีพลังงานที่ดีขึ้นไม่มีทางและไม่มีวันที่ความท้าทายจะอยู่กับคุณได้เพราะคนละพลังงานกันอดใจรอสักนิดจักรวาลกำลังเคลียร์ทุกอย่างให้ให้ออกมาดีที่สุดสำหรับคุณในท่านที่เจอความท้าทายอย่าเพิ่งน้อยเสียใจหรือเศร้าไปตอนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการแล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับท่านที่ในอดีตหลีกหนีหลบหนีความท้าทายด้วยอิทธิพลของหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดจะทำให้คุณกล้าที่จะออกมาเผชิญกับความท้าทายนั้นมากยิ่งขึ้นไม่หลบไม่ซ่อนอีกต่อไปแล้วฉันกล้าที่จะออกมาเผชิญกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วการเผชิญในครั้งนี้คุณคือผู้มีชัยจักรวาลบอกมาเช่นนี้ผ่านหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดความรักความสัมพันธ์กับผู้คนในท่านที่เห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดในท่านที่มีคู่คนที่มีคนรักอยู่แล้วในช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปในทิศทางที่อ่อนนุ่มอ่อนหวานและอ่อนโยนตัวเราเป็นแบบนั้นอยู่แล้วแผ่ รัศมีไปยังคนรักของเราให้เป็นแบบเดียวกับเราเท่ากับความรักของคุณตอนนี้กำลังกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่งความรักของคุณกำลังกลับมาโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งในท่านที่อดีตความรักจืดชืดต่างคนต่างอยู่ยุ่งกับงานจนไม่ได้ใส่ใจคนรักไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปความรักของคุณกลับมาหวานชื่นคนรักของคุณจะโรแมนติกกับคุณอีกครั้งหนึ่งไม่รู้สิแต่เป็นไปในทิศทางแบบนี้เป็นไปในทิศทางของความหวานฉ่ำของความโรแมนติกในบางท่านนะคะคุณจะได้รับของขวัญจากคนรักเขาจะซื้ออะไรบางอย่างให้กับคุณไม่รู้สิว่าคืออะไรแต่คุณจะได้รับแน่นอนเพราะว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนี่ยมีอิทธิพลของการได้รับการได้รับนั้นลึกลงไปก็คือเป็นสิ่งของอะไรบางอย่างจากคนรักที่เป็นคู่ของเราเขามีอะไรบางอย่างจะให้แล้วที่สำคัญนะคะด้วยตัวคุณกำลังมีพลังงานที่ดีเยี่ยมส่งผลให้คนรักเนี่ยกลับมาหึงหวงคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่ารำคาญเขานะคะเขาเป็นแบบนั้นเพราะเขารักเราโอเคไหมอย่าไปแบบโอ๊ยรำคาญจังเลยอ่ะไม่เอานะคะที่เขากลับมาหึงหวงเราอีกครั้งหนึ่งเพราะเขารักเขารักในตัวเราอยากให้เราอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆคือเขารักเราก็เลยเป็นแบบนั้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสำหรับท่านที่ยังโสดอยู่ในช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากๆพร้อมกันนั้นคุณก็มีความอ่อนหวานอ่อนโยนอยู่ในตัวผ่านแววตาผ่านคำพูดทุกอย่างดูดีทั้งหมดทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายคุณจะดูดีมากๆคุณจะได้ออกเดทกับใครบางคนซึ่งตลอดระยะเวลาที่ได้ไปออกเดทกับเขาเนี่ยตลอดระยะเวลาเนี้ยคุณรู้สึกดีมากๆเราเคยมีสักครั้งหนึ่งไหมคะเวลาที่ไปทานข้าวกับใครบางคนแล้วรู้สึกอึดอัดจังเลยโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเวลาเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านเคยไหมคะแต่สำหรับท่านที่เห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดไม่ใช่แบบนั้นการเดทของคุณในครั้งนี้คุณจะรู้สึกดีทุกอย่างมันไหลลื่นไปได้ด้วยดีรู้สึกดีมากๆทั้งการพูดบทสนทนาทุกอย่างไหลลื่นไปได้ด้วยดีทำให้คุณรู้สึกดีเป็นที่สุดด้วยอิทธิพลของหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดทำให้คุณอยู่ในช่วงที่พลังงานดีเยี่ยมทำให้คุณเป็นคนที่ดูแล้วน่าหลงไหลจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณมากกว่าหนึ่งคนเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เวลานะคะในวันหนึ่งเราจะรู้เองว่าคนไหนใช่คนไหนไม่ใช่ความรักต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะคะในท่านที่โสดอยู่แล้วก็เห็นกลุ่มตัวเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดด้วยพลังงานในตัวของคุณที่มีเสน่ห์อย่างล้นเหลือทำให้มีผู้คนมากมายมากกว่าหนึ่งคนแหละที่เข้ามาขายขนมจีบเพราะฉะนั้นในการที่จะตัดสินใจคบใครเราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเองว่าคนไหนที่ใช่สำหรับเราคนที่ใช่จะอยู่จนวินาทีสุดท้ายคนที่ไม่ใช่เขาจะจางหายจากชีวิตของเราไปเองแล้วเราจะรู้ว่าโอเคคนนั้นไม่ใช่เราจะมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีช่วงเวลาที่ดีโอเคก็จะมีผู้คนมากมายแต่ช่วงเวลาที่ไม่ดีช่วงเวลาที่เราเจอความท้าทายเราจะเห็นเลยว่าใครอยู่กับเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นความรักต้องใช้เวลานะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปช่วงนี้ที่มีคนเข้ามาเยอะมากด้วยอิทธิพลของหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดด้วยความมีเสน่ห์อย่างล้นเหลือในตัวเราจึงทำให้เราได้พบเจอกับผู้คนเหล่านั้นโอเคครูขอยินดีด้วยสำหรับท่านที่เห็นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลขที่ดีมากๆยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ